จริงอะติดมันจะสวยมาก
สวยมากใช่ไหม
มันจะอ่อนแบบอ่อนหวานอ่อนหวานมันอ่อนโยนในตัวเรา
โอ้ อ๋อ มันก็
เมื่อเช้าที่เจอ
อ่อนช้อยเลย
ตรงนั้นจะเป็นแกะสลัก
เป็นแกะสลัก อ๋อ เรื่องราวต่างๆ อ๋อ อ๋อ วัดมหาวนาราม
มา
วัดหลวงวัดพระอารามหลวง
เป็นพระอารามหลวง
สวยงาม
มันก็ไม่ไปไหว้ก็
สวยงาม โอ้โห นี่ก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว มีวาสนาได้มา อุบลราชธานี ถือว่าสุดยอดแล้ว วัดหลวง ได้มีโอกาสกลับมาอีก ได้มีโอกาสกลับมา เดี๋ยวขึ้นเครื่องกลับ ไปสนามบินกันต่อ ฟ้าเปิดให้โอ้โหสุดยอดเลยมา
ใช่ไหม
โอ้
หนูบอกแล้วพี่
ฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วเวลาถึงไม่ธรรมดาขอบพระคุณ
ไม่ธรรมดาหนู ขนลุกอยู่แล้วจริงๆนะนี่
โอ้ขอบพระคุณมากเลยฟ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อาจารย์มงคลรอดที่ธรรมแล้วก็มีโอกาสมากราบไหว้พระเรียกว่าเช้าเนี่ยฝนก็ยังตกพอสิบโมงแล้วนะเวลานัดหมายหยุดเลยแล้วนี่ก็เริ่มอีกแล้ว <laughs> เริ่มแล้ว
หยุดแล้ว คาดว่าเดี๋ยวส่งพี่ถึงสนามบินปุ๊บฝนตก
เออกลับบ้านปุ๊บใช่ไหม
แน่นอน
โอ้นี่นะ อาจารย์มงคลเราจึงทำมีโอกาส ได้กลับมานะ มากราบไหว้
ในการ
ก็ดีนะครับ
อาตมาไม่ต้องไปงานนี้ ไปงานธรรมดาธรรมดา มา แสดงว่าท่านต้องเป็นที่เคารพ
มีรูปพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ
ศรัทธาปฏิญาสาธุ
รัชกาลที่สิบ พ่อหลวงของเรา
ศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้ว
วันนี้วัดมีงานด้วย
ไปที่ ต่างๆจากการที่ศาสนา
อืม
ก็เกิดใจศรัทธาในตัวท่าน พระมหาเถระสงฆ์ ซึ่งเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ดูแลคณะสงฆ์โดยส่วนรวม เป็นที่มาของความโอบอ้อมอารี ถ้าหากว่าท่านไม่มีความโอบอ้อมอารี โยมไม่มาเยอะแยะมากมายอย่างนี้ มากันเยอะมากเลยนะ
นะครับ
น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา